สายะเมเกนะทิสันติ ปาโตทิฏฐาพหูชนา ปาโตเอเกนะทิสันติ สายังทิฏฐาพหูชนา ตอนเช้า ยังเห็นกันอยู่ มากคน พอตกเย็น บางคนก็ไม่เห็น เมื่อเย็น ยังเห็นกันอยู่มากคน ตกถึงเช้า บางคนก็ไม่เห็น นมัตถุรัตนัตยสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ และสหธรรมิกทุกรูป ขอเจริญพรท่านสาธุชน ทั้งหลาย เชิญนั่งฟังด้วยอิริยาบถที่สัปปายะตามสบาย บัดนี้จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่ออนุโมทนากับการบำเพ็ญบุญกุศลของท่านสาธุชนทั้งหลาย ก่อนอื่น เนื่องจากในเทศกาลตรุษจีนนี้ ขอกล่าวคำอวยพรว่า ซิงเจียอยู่อี แปลว่า ความสมใจนึก ตามปรารถนา จงได้บังเกิดแก่ท่านทุกท่าน ในเดือนใหม่นี้ ตามธรรมเนียมประเพณีจีนนั้น หากเป็นเทศกาลตรุษจีนแล้ว จะเอ่ยถึงแค่คำมงคลแก่กัน คำอัปมงคลทั้งหลาย จะห้ามเอ่ยถึง โดยเฉพาะคำว่าตาย ทุกครอบครัวชาวจีน จะไม่ยอมเอ่ยถึงอย่างเด็ดขาด เพราะนับเป็นคำอัปมงคลต้องห้ามอย่างสูงสุด แต่ในธรรมเทศนานี้ ลองฟังไป นับไป จดไป ดูว่าได้เท่าไหร่ จะเฉลยในตอนท้าย ขอใบ้ว่าจำนวนคำว่าตาย มีถึงหลายสิบคำทีเดียว ส่วนธรรมะที่จะแสดงในเช้านี้ มิอาจหาญกล้าแสดงในหมู่ชนชาวจีนเป็นแน่นอน เพราะมีแต่คำว่าตาย ธรรมะในเช้านี้คือ ความรู้จากพระอภิธรรม เรื่อง มรณสติ มรณุปติจตุกะ คือเหตุที่ให้ความตายปรากฏขึ้นมีสี่อย่าง และอุปมาการตายเหมือนดวงประทีปที่จุดไว้ ได้แก่ หนึ่ง ตายเพราะสิ้นอายุ อุปมาเหมือนไส้หมด แต่น้ำมันยังอยู่ สอง ตายเพราะสิ้นกรรม อุปมาเหมือนน้ำมันหมด แต่ไส้ยังอยู่ สาม ตายเพราะสิ้นอายุและสิ้นกรรมทั้งสองอย่าง อุปมาเหมือนน้ำมันและไส้หมดทั้งสองอย่าง สี่ ตายเพราะกรรมเข้าไปตัดรอน อุปมาเหมือนถูกลมพัด หรือถูกเป่าให้ดับ แต่ไส้และน้ำมันยังมีอยู่ เป็นธรรมดาของสัตว์โลก ย่อมมีความตายเป็นที่สุด เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงปลงอายุสังขารแล้ว ทรงตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ความปรินิพพานแห่งตถาคตจักมีในไม่ช้า โดยล่วงไปอีกสามเดือน แต่นี้ ตถาคตจักปรินิพพาน แล้วตรัสว่าคนเหล่าใด ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งพาลทั้งบัณฑิต ทั้งมั่งมี ทั้งขัดสน ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ภาชนะดินที่นายช่างหม้อกระทำแล้ว ทั้งเล็กทั้งใหญ่ ทั้งสุกทั้งดิบ ทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น ต่อไปนี้จะอธิบายเรื่องเหตุที่ให้ความตายปรากฏขึ้นสี่อย่าง หนึ่ง ตายเพราะสิ้นอายุ คำว่าอายุหมายถึงอายุไข ซึ่งเป็นการกำหนดขอบเขตแห่งการตั้งอยู่แห่งชีวิตรูป เมื่อว่าโดยบุคคล หมายถึงเมื่อแก่แล้ว ชราแล้ว จึงตาย ในสมัยพุทธกาล มนุษย์มีอายุไขหนึ่งร้อยปีโดยประมาณ นับแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว อายุไขก็ลดลงในอัตราส่วนหนึ่งร้อยปี ลดลงหนึ่งปี ขณะนี้ล่วงเลยไป สองพันห้าร้อย ปี มนุษย์ปัจจุบันจึงมีอายุไขประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี เพราะอายุไขของมนุษย์ไม่แน่นอน จึงมีทั้งไขขึ้น สูงสุด แปดหมื่น ปี และไขลงต่ำสุด สิบ ปี เป็นไปตามอำนาจกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงวัยขาลง เพราะเป็นช่วงที่กิเลสของมนุษย์เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา แม้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะต้องอันตรธานหายไปในไม่ช้านี้ เพราะกิเลสของมนุษย์นั่นเอง ครอบงำเป็นโลหะ เป็นโมหะ ส่วนอายุของเหล่าเทวดาหรือพรหม ต่างก็มีขอบเขตอายุตามภูมิของตนที่เกิดอยู่ ปัจจุบันอายุขัยมนุษย์กำหนด เจ็ดสิบห้า ปีเป็นอายุ ดังนั้น มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ แม้ว่าอำนาจกรรมยังมีอยู่ แต่เมื่อครบอายุขัยก็ตายไปเป็นส่วนมาก ผู้ที่มีอายุยืนเกินกว่าอายุขัยที่กำหนดไว้นั้นก็มีบ้าง แต่หาได้ยาก ท่านเหล่านั้น ต้องมีอดีตกรรมที่เกี่ยวกับการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ จึงจะช่วยอุปถัมภ์ชีวิต และร่างกายให้อยู่ได้นานเป็นพิเศษ หรือมิฉะนั้น ด้วยอำนาจชนกกรรมยังมีกำลัง และปัจจุบันมีกรรมฝ่ายดี คือการรักษาศีลห้าไว้ได้บริสุทธิ์ หรือมีการรักษาสุขภาพอนามัยไว้เป็นอย่างดี ต่างๆเหล่านี้ จะช่วยให้ผู้นั้นมีอายุเกินไขได้ มีผู้อายุยืนถึง เก้าสิบ ปีกว่าก็ยังมีปรากฏอยู่ ในสมัยพุทธกาลนั้น กำหนดอายุขัยไว้ หนึ่งร้อย ปีก็จริง แต่ผู้อายุยืนกว่า หนึ่งร้อย ปี ก็มีหลายท่าน เช่น พระอานนท์ พระมหากัสสปะ นางวิสาขา มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี พระภากุละเถระ มีอายุ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเป็นต้น สอง ตายเพราะสิ้นกรรม คำว่ากรรมในที่นี้หมายถึงชนะกะกรรม ที่ส่งผลให้เกิดในภพนั้นๆ และอุปถัมภกกรรม มีหน้าที่อุดหนุนให้รูปนาม ที่เกิดจากชนะกกรรมตั้งอยู่ได้นานๆในภพนั้น แต่อายุบางคนเพียงหนึ่งเดือนบ้าง หนึ่งปีบ้าง หรือห้าปี สิบปีบ้าง ก็ตายเพราะสิ้นกรรมแล้ว การสิ้นอายุแห่งกรรมทั้งสองนี้ ชื่อว่าตายเพราะสิ้นกรรม สาม ตายเพราะสิ้นอายุและสิ้นกรรมทั้งสองอย่าง ตายเพราะครบอายุไข และอำนาจของชนกกรรมก็พอดีหมดลง เช่น ตายลงในสมัยอายุไขกำหนด เจ็ดสิบห้า ปี และอำนาจและอำนาจของกุศล และอำนาจของกุศลกรรม ก็อยู่ได้ เจ็ดสิบห้า ปีเช่นกัน แม้อบายสัตว์ก็เช่นเดียวกัน เช่น สุนัข ตายลงในสมัยอายุไขกำหนด สิบถึงสิบสอง ปี และอำนาจของอกุศลชนกกรรมให้อยู่ได้ สิบถึงสิบสอง ปี ดังนั้น ทั้งมนุษย์และสุนัข กล่าวได้ว่าตายเพราะสิ้นอายุและสิ้นกรรมครบทั้งสองอย่าง เช่นเดียวกัน สี่ ตายเพราะประสบอุปัตถวเหตุ โดยอายุและกรรมยังไม่สิ้น ความตายชนิดนี้เป็นการตายเพราะมีกรรมอื่นเข้าไปตัดวิบากและกรรมชรูปที่เกิดจากชนกกรรมให้สิ้นสุดลง กรรมนั้นได้แก่ อกุศลกรรมสิบสอง มหากุศลกรรมแปด อรหัตตมรรคกรรมหนึ่ง ผู้ที่ยังไม่สิ้นอายุขัยเจ็ดสิบห้าปี และสิ้นอำนาจกรรม แต่ด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรม หรือกุศลหรือกุศลกรรมก็ตามที่ได้ทำมาแล้วในภพก่อน หรือภพนี้ เข้ามาตัดรอนให้ผู้นั้นตายลงเสียก่อน ซึ่งอุปมาเหมือนดวงประทีปที่ไส้และน้ำมันยังมีอยู่ แต่ไฟของดวงประทีปต้องดับลงด้วยเหตุอื่นเช่น ถูกลมพัด ถูกน้ำทำให้ดับเป็นต้น ตัวอย่างอกุศลมาตัดรูปนามที่เกิดจากกุศล เช่น ถูกศัตรูฆ่าตาย ถูกสัตว์ทำร้ายถึงแก่ความตาย และแม้ด้วยความพยายามของตนเอง เช่นฆ่าตัวตาย กระโดดน้ำตายเป็นต้น หรือสัตว์เดรัจฉาน เช่นสุนัข อันรูปนามเกิดจากอกุศลกรรม อายุขัย สิบถึงสิบสอง ปี มีอายุแค่เพียงหนึ่งปี สองปี ก็ถูกรถทับตายเสียก่อน เป็นต้น ตัวอย่างกุศลกรรมตัดอกุศลชนะกกรรม เช่น สัตว์นรกเมื่อพญายม เตือนสติให้ระลึกได้ถึงกุศลที่เคยทำไว้ กุศลนั้นก็ตัดรูปนามสัตว์นรกนั้นให้ถึงแก่ความตาย ไปเกิดใหม่ในมนุษย์ หรือเทวดาทันทีเป็นต้น หรืออรหัตตมัคคกรรม ตัดรูปนามของฆราวาสผู้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ถ้ามิได้อุปสมบทภายในเจ็ดวัน จะต้องสิ้นชีวิต หรือปรินิพพานในเจ็ดวันนั่นเอง ความตายทั้งสี่นี้แบ่งการออกเป็นสองการ สามแบบแรกคือ หนึ่ง ตายเพราะสิ้นอายุ สอง ตายเพราะสิ้นกรรม สาม ตายเพราะสิ้นทั้งอายุและสิ้นกรรม ทั้งสามแบบนี้เป็นการตายที่ถึงเวลา เรียกว่า อากะ อะเรียกว่ากาละมรณะ ส่วนการตายแบบที่สี่คือ การตายแบบอุปัตถวเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นการตายที่ยังไม่ถึงเวลา เรียกว่าอากาละมรณะ อากาลมรณะนี้ มีแสดงในสังยุตตบาลีว่า ดูก่อนมหาราชา ในโลกนี้ผู้ใด ทำให้คนอื่นตายลงด้วยการอดข้าว ผู้นั้นแม้ยังอยู่ในวัยเด็กก็ตาม วัยหนุ่มสาวก็ตาม วัยชราก็ตาม ย่อมได้รับการเบียดเบียนด้วยการอดข้าว และตายลงด้วยความหิวข้าวนั่นเอง เป็นดังนี้ตลอดแสนชาติ หรือผู้ที่เคยทำให้คนอื่นตายลงด้วยการอดน้ำ ให้งูกัด วางยา เอาไฟเผา ถ่วงน้ำ หรือฆ่าโดยใช้อาวุธเหล่านี้เป็นต้น ผู้นั้น ก็ย่อมตายด้วยการอดน้ำ ถูกงูกัด ถูกวางยา ถูกไฟคลอก จมน้ำ ถูกอาวุธฆ่าตายเช่นเดียวกัน แสดงว่าอากาละมรณะเหล่านี้จะเว้นรับผลจากอดีตกรรมไม่ได้ จึงเรียกว่า อากาลมรณะนี้เป็นอุปัจเฉทกกรรม คือกรรมที่มาตัดรอนนั่นเอง ความตายที่เป็นอากาลมรณะ การตายที่ยังไม่ถึงเวลานี้ รวมไปถึงการปฏิบัติตนเป็นไปไม่สม่ำเสมอ ไม่มีปัญญาที่จะบำรุงรักษาร่างกายให้มีชีวิตยืนยาวอยู่ได้ตลอดอายุไข ไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถใหญ่ ให้เป็นไปโดยสม่ำเสมอ มัวปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ด้วยอำนาจกิเลสคือความโลภบ้าง ความโกรธบ้าง ความเห็นผิดบ้าง หรือคิดไม่ถึงบ้าง ทำให้ต้องตายลง โดยการอันไม่สมควร ที่ยังไม่ถึงเวลาเป็นส่วนมาก คำว่ามรณสติ หมายถึงความมีสติระลึกถึงความตาย เพื่อความไม่ประมาท เป็นหนึ่งในอนุสติสิบ มีพุทธานุสติเป็นต้น มีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทภาคหก เรื่องการเจริญมรณสติ ของธิดานายช่างหกดังนี้ ครั้งหนึ่ง ณ เมืองอาละวี พระศาสดาได้ตรัสมรณสติ แก่ชาวเมืองหลังเสร็จภัตกิจว่า ท่านทั้งหลาย จงเจริญมรณสติดังนี้ว่า ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ความตายของเราแน่นอน เราพึงตายแน่แท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตของเราไม่เที่ยง ความตายเที่ยง ก็มรณะอันชนทั้งหลายใดไม่เจริญแล้ว เมื่อการแห่งความตายมาถึง ชนเหล่านั้น ย่อมสะดุ้งหวาดกลัวตาย เหมือนผู้เห็นอสรพิษ แล้วกลัวฉะนั้น ส่วนบุคคลที่เจริญมรณสติเสมอแล้ว เมื่อความตายมาถึงย่อมไม่สะดุ้งกลัว เหมือนผู้นั้นเห็นอสรพิษแต่ไกล แล้วก็เอาท่อนไม้เขี่ยทิ้งไป ยืนอยู่ฉะนั้น เมื่อธิดานายช่างหกได้ฟังคำเทศนาแล้ว คิดว่าธรรมดาถ้อยคำของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอัศจรรย์ จึงเพียรเจริญมรณสติอย่างเดียวตลอดเวลาสามปี ผ่านมาวันหนึ่ง นางได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในคราวที่เสด็จมาอัครวิหาร จากพระเชตวันพร้อมภิกษุห้าร้อยเป็นบริวาร หลังจากนางฟังพระธรรมเทศนาจบลง ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ทั้งนี้เพราะเป็นผลที่เสริมเนื่องจากการเจริญมรณสติเป็นเวลานานหลายปีของนางนั่นเอง การเจริญมรณสตินั้น พึงระลึกถึงความ ตาย โดยอาการแปดอย่าง จากวิสุทธิมรรคโดยสังเขปดังนี้ หนึ่ง โดยปรากฏดุจเพชฌฆาตที่ถือดาบจ่อที่คอ ยืนประชิดตัวอยู่ฉันใด ความตายก็ปรากฏฉันนั้นเหมือนกัน เพราะความตายมันมาพร้อมกับความเกิด คือสัตว์เมื่อเกิดมาก็เริ่มบ่ายหน้าไปสู่ความตายตลอดเวลา สอง โดยความวิบัติแห่งสมบัติทั้งหลายในโลกนี้ จะงดงามอยู่ก็ชั่วเวลาที่ยังไม่วิบัติเท่านั้น ความไม่มีโรคทั้งปวง ย่อมมีความเจ็บไข้เป็นที่สุด ความหนุ่มสาวมีความแก่เป็นที่สุด ความเป็นอยู่ทั้งปวง มีความตายเป็นที่สุด สาม โดยการเปรียบเทียบตนกับคนที่ตายไปแล้ว ถึงแม้จะเป็นบุตรคนผู้มียศมาก มีบุญมาก มีแรงมาก มีฤทธิ์มาก มีปัญญามาก เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตาม ต่างก็ต้องตายเช่นเดียวกันทั้งสิ้น สี่ โดยอายุ คือชีวิตนั้นเป็นของอ่อนแอของสัตว์ทั้งหลาย ต้องผูกพันอยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่กับอิริยาบถ ความเย็นร้อน อาหาร เป็นปัจจัยที่ไม่มีไม่ได้ ต้องพึ่งพิงอยู่ตลอดเวลา จึงอ่อนแอดังนี้ ห้า พึงระลึกเสมอว่า ชีวิตหานิมิตไม่ได้ในธรรมห้าอย่างนี้คือ ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อใด ไม่รู้ว่าจะตายด้วยโรคอะไร ไม่รู้ว่าจะตายในเวลาเช้า สาย บ่าย เย็นค่ำ ไม่รู้ว่าจะตายที่ไหน ไม่รู้ว่าจะตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน หก โดยร่างกายเป็นสาธารณะแก่หมู่หนอน แปดสิบ จำพวก ที่อาศัยอยู่ในผิวหนัง เนื้อ กระดูก เยื่อในกระดูก กัดกินอยู่ตลอดเวลาเหมือนบ้านเกิด เป็นสุสาน เป็นส้วมของพวกหนอนเหล่านั้น และโรคอีกหลายร้อยอย่าง สรุปว่าร่างกายเป็นรังแห่งโรคนั่นเอง เจ็ด โดยชีวิตมีกำหนดการอันเล็กน้อย เพียง เจ็ดสิบห้า ปีหรือน้อยกว่านี้ แปด โดยชีวิตมีขณะอันเล็กน้อย เพียงชั่วความเป็นอยู่ของจิตขณะเดียว จิตดวงเดียวเมื่อดับไป ย่อมกล่าวได้ว่าดับไปแล้ว ดังนี้ อานิสงส์ของมรณสติ ผู้ประกอบเนืองๆซึ่งมรณสติ ย่อมได้อานิสงส์ดังนี้ ย่อมเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นนิจ ให้ความสำคัญในภพทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี ละความใคร่ในชีวิตได้ เป็นผู้ติเตียนบาป ไม่มากไปด้วยการสะสม ปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน ย่อมเสพคุ้นในอนิจจสัญญา แม้ทุกขสัญญา และอนัตตสัญญา ก็ย่อมปรากฏตามแนวอนิจจสัญญา เป็นผู้ไม่กลัวไม่หลงเมื่อใกล้จะตาย หากไม่ได้สำเร็จอมตะธรรมในอัตภาพนี้ เมื่อตายย่อมมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า เพราะเหตุนั้น ผู้มีปัญญาพึงทำความไม่ประมาทในมรณสติ อันมีอานุภาพมากอย่างนี้ทุกเมื่อ พึงระลึกอยู่ตลอด ดังบทสวดอภินหปัจจเวกขณปาฐะว่า มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เอาละ ต่อไปจะขอเฉลยจำนวนคำว่าตาย ไม่ทราบว่ามีท่านใดนับไว้หรือเปล่า ขอเฉลยว่ามีจำนวนถึง เจ็ดสิบ คำทีเดียว หวังว่าคำว่าตายคงเป็นจำนวนมากพอสำหรับการเจริญมรณสติในเช้านี้ เพื่อเป็นบาทเป็นฐานเพื่อการเจริญปัญญาต่อไป ขออานิสงส์จากมรณสตินี้จงเป็นปัจจัยแก่ทุกท่าน เข้าสู่ความวิมุตติ คือความหลุดจากกิเลสและกองทุกข์ สามารถบรรลุมรรคผลพระนิพพานในอนาคตอันใกล้กันทุกท่าน ทุกรูปนามด้วยเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัตนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน ภาลัง ปฏิ นิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายานามาทายานามัทนายานวิภูสนายายาวะเดวะอิมาสกายะสติติยายาปนายา
วิหิงสุปรติยา
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัสเวทนานะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารจาติ กระผมขอโอกาสคณะสงฆ์ สละอาหารให้แก่ญาติโยมนะครับ เสสะโภชนังวิสัชเชมิยถาสุขังปริพุนชถะ อาตมาภาพขอเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ สละอาหารที่เหลือจากพระภิกษุสงฆ์ที่ได้พิจารณาแล้วนั้น ให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงรับประทานตามความสบายโดยปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายเทอญขอเจริญพร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา